สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสุพิษแปลงร่างนะคะ มาดูค่ะว่าจะทำอะไร นี่นะคะ ดึงแขนเสื้อลงค่ะ สองข้างนะคะ นะได้ชุดเกาะอก ค่ะ อีกชุดนึงนะคะ เอาแขนข้างนึงลงค่ะ นี่ค่ะ เก็บแขนเข้าไปข้างในนะคะ เอาไหล่ลงอีกข้างนะคะ เก็บแขนเข้าไปค่ะ นะคะ เป็นชุดเกาะอก โอเคนะคะ เอาแขนออกค่ะ ดูมีกุยกรายนิดนึง หยิบแขนสองข้างนะคะ เอามาลูบทางด้านหน้าดู ให้เป็นลักษณะเหมือนกับจับเป็นโบ แล้วก็ใช้หนังยางช่วยนะคะ ค่ะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ออกใหม่นะคะ มาจับข้างล่างค่ะ หยิบตรงชายข้างล่างนะคะ รวบค่ะ หนังยางเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เราสามารถเอาชุดนี้ทำได้หลาย ๆ แบบนะคะ โดยที่บางครั้งนี่เราอาจจะออกไปข้างนอก เหมือนจะไม่ได้เป็นทางการมากมายนะคะ เป็นแค่ลำลอง ดูชุดสุดท้ายนะคะว่าจะทำอะไรดูนะคะ นี่ค่ะ เอาลงนะคะ จับลูดค่ะ ด้านหน้า เป็นกระโปรงนะคะ ได้หลายชุด ชุดเดียว สามารถทำอะไรก็ได้เห็นไหมคะ วันนี้พบกับสุเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ